สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมตรวจสอบหากพบการจัดซื้อแบบเรียนของสถานศึกษาไม่ชอบมาพากล ย้ำทุกอย่างจะต้องดำเนินการอย่างโปร่งใสตามหลักธรรมาภิบาล พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวถึงกรณีที่ขณะนี้มีผู้บริหารสถานศึกษาหลายแห่ง ได้ทำการจัดสั่งซื้อหนังสือเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในราคาที่สูง แต่มีคุณภาพต่ำกว่าที่ควรจะเป็น จนเป็นที่น่าสงสัยของสังคมว่าอาจจะมีความไม่ชอบมาพากล หรือมีผลประโยชน์อื่นใดเกิดขึ้น ในการจัดซื้อหนังสือดังกล่าวหรือไม่ และมีกระแสเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทำการตรวจสอบกรณีดังกล่าว เรื่องนี้พร้อมที่จะดำเนินการไปตรวจสอบ แม้การจัดซื้อแบบเรียนจะเป็นเรื่องเสรีของสถานศึกษาในการเลือกซื้อแบบเรียนก็ตาม แต่กระบวนการที่มีความไม่ชอบมาพากล สถานศึกษาก็จะต้องตอบสังคมให้ได้ ดังนั้นตนขอไปดูระบบการจัดซื้อแบบเรียนก่อนว่ามีการดำเนินการอย่างไร ซึ่งทุกอย่างจะต้องดำเนินการอย่างโปร่งใสตามหลักธรรมาภิบาล ส่วนจะเป็นไปได้หรือไม่ที่จะให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ร่วมตรวจสอบกับสถานศึกษาในการจัดซื้อแบบเรียนด้วยหรือไม่ ซึ่งประเด็นนี้ตนคิดว่ายังไม่ต้องให้ปปช.ร่วมตรวจสอบ แต่กระทรวงศึกษาธิการขอตรวจสอบก่อนหากมีความไม่ชอบมาพากลจริง ก็จะต้องมีการจัดการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป ทางด้านว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กล่าวว่า การที่โรงเรียนจะไปจัดซื้อหนังสือเรียนของบริษัทใดบริษัทหนึ่ง จะต้องผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการภาคีสี่ฝ่ายในสถานศึกษาประกอบไปด้วย ผู้บริหารโรงเรียน ครู กรรมการสถานศึกษาและนักเรียนค่ะ